สู้ๆนะ
เออ โอเค
จะดูเนี่ยว่ามันสมคำล่ำลือไหม2 ปีซ้อนเนี่ยจะทำให้หน้าฟลุ๊ค กะล่อนเนี่ยตึงขึ้นได้ไหมนะคะเดี๋ยวมาดูกัน
หัวแบบ
รู้สึกแบบสุดๆเหมือนมีใครมาทุบอะไรอยู่ข้างในอะค่ะ
สีหน้า
แล้วนี่เบาแล้ว
หลังจากนี้สบายแล้วค่ะ
อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ ไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ทำแบบคลิปแบบนี้นานมากคือปกติฟุกจะทำสวยอยู่คนเดียวแต่วันนี้มันพาฟุกมาทำสวยค่ะทุกคนจะบอกว่าขนลุกเราอยู่ที่ LC คลินิกอีกแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่าคลิปเนี้ยจะได้สาระความรู้แล้วก็อะไรใหม่ๆเพราะว่าฟุกกับมันยังไม่เคยทำอะไรพวกนี้มาก่อนเลยอุ้ยตื่นเต้นอ่ะขอบคุณนะบ๊อบบี้พามาทำสวยอีกแล้วขอบคุณนะ เธอว่าเราไม่สวยตรงไหนแล้วว่าเราจะทำอะไรดีอะ
ทางหน้า มันถึงทำทางหน้าที่ LC หมดแล้วทำอะไรอีก
คือจะบอกว่าวันนี้เราอาจจะมาทำเครื่องยกกระชับที่ LC
อืม
เธอต้องรอด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบเนื้อตรงนี้มันแบบอยากให้มันตึงกว่านี้ให้มันกระชับกว่านี้เนื้อมันไม่ให้มันเงี้ยดูดิมันถ่ายใครมันดูจอด้วยดิ
อืม อืม
เนี่ยแค่นี้ไม่ใส่ใจเลยเราเลยมาทำ Ulthera วันนี้ที่ดาราเขาทำกันเยอะมันพ่อคนเวอร์มากนะที่ LC อ่ะ
แล้วเหมือนแบบร่องแก้มเนี่ยก็จะหายปะ
ใช่มันจะดีขึ้นมันจะแบบกระชับขึ้นหน้ามันจะแน่นอ่ะอยากลองครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเนี่ยให้มันแบบกระชับตึงๆตึง
เออ
ตึงวันนี้เธอมาทำอะไรเหมือนกัน
เรามาทำลายลิฟต์
ลายลิปคือเครื่องใหม่ของ LC เลยเพราะว่าอะไรแก้มเธอตกถึงพื้นแล้วว่าตอนเนี้ยเธอเป็นคนแก้มเยอะมากเธอบีบแก้มตัวเองให้เขาดูดิ
อืม ก็เดียวเดี๋ยวนึงอ่ะ
กล้องคนแก่แล้วจะมีร่องเนี้ยก็คือว่าวันนี้ฟลุ๊คกับหมันจะมาทำการยกกระชับหน้าที่ LC นะคะแต่ว่าเป็นคนละเครื่องมือกันของฟลุ๊คเป็น Ulthera ของมันเป็นลายลิปนะคะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราจะถ่ายแบบว่าเป็น before ใช่ไหมคะพี่เว
ใช่ค่ะ
พูดเลยว่าจะขึ้นไหมหน้า
ขึ้นแบบหลังทำทันทีเลย มันหล่อมากงงมันหล่อมากงง
อืม
ดูดิหล่อ
เอาดิ
อุ้ยหล่อจริงเธอรอได้อีก
มาก ได้อีกได้อีก
ไม่มีใครเห็นรูปนี้พี่เวย์เก็บเป็นความลับ
ลงอีกลงอีกลงอีก
เออ เอ้ย คือตอนนี้เราอยู่ไหนกันทำโปรแกรมยกกระชับกันนะคะ
แต่ว่าคือแอ่งจริงๆอ่ะเดี๋ยวต้องมา
เขาว่าอะไรคุณหมอ
แอ่ง
แอ่งโอเค
ร่องแก้มเองอ่ะมันจะมีจากเส้นใช่ไหมคะกับจากที่มันเป็น
ทุกคนคะตื่นเต้นมากจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของการมา SLC แล้วแปะยาชาค่ะ มารอดูกันว่ามันจะ work แค่ไหนเพราะว่าฟลุ๊ค กะล่อนเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการไม่แปะยาชาแต่มาดูกันว่ามันจะโหดร้ายแค่ไหนนะคะทุกคนจะดูเนี่ยว่ามันสมคำล่ำลือไหมนะเพราะว่าเขาบอกว่าได้รับรางวัลนะคะ12 ปีซ้อนค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่า12 ปีซ้อนเนี่ยจะทำให้หน้าฟลุ๊ค กะล่อนเนี่ยตึงขึ้นได้ไหมนะคะเดี๋ยวมาดูกัน ได้ชาไม่ต้องเป็นห่วงนะเราแค่แปะยาชา เออสู้ๆนะ สู้ๆนะ
เดี๋ยวต้อง ได้เดี๋ยวเอา
คุณหมอฝากด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อาจจะแบบปัญหาหนักหน่อยนะคะคนนี้
โอ้ไม่หรอกค่ะ
คุณหมอคะไอ้เครื่องลายลิฟที่วันนี้มันกำลังจะทำเนี่ยค่ะมันเห็นผลทันทีเลยไหมคะทำแก้มเยอะมากชัดสุดๆ
ประมาณ 20% มันจะไม่ได้แบบว่ามือคนนี้กับหน้าคนนี้ไม่เท่ากัน
คุณหมอคะปัญหาเยอะคือจะวาดเยอะใช่ไหมคะคุณหมอแบบแต่มันปัญหาเยอะไหมคะ
ปัญหาน้อย
อ๋อ เออจริงด้วยคุณหมอปัญหาน้อยเออเธอสบายใจละปัญหาน้อยนี่มาแล้วค่ะทุกคน
มันต้องอดทน
นี่
ไหวไหมคะอันนี้อาจจะเจ็บนิดนึงนะ
ไม่ครับ
เริ่มแล้วใช่ไหมไหวไหม
อุ้ยอันนี้เป็นหัวที่ลึกที่สุดใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ค่ะหัวนี้จะสามารถลดไขมันได้
อ๋อนี่ชื่อเรื่องของเรื่องไขมัน ว้าว
เจ็บค่ะหัวนี้
ไม่เจ็บครับ
เป็นไงบ้างมันเจ็บไหม
ก็คิวเจ็บกว่า
วิถ่ายสวย
เออ โอเค
เดี๋ยวเราเช็ค
โอ๊ยขาด
เอาใต้บวมเยอะนะคะ หน้าเขาออกเป็นสไตล์หวานบวกแมนแก้มมามันก็เลยจะทำให้ค่อนไปทางหวานเยอะหน่อย ใช่ค่ะทำให้มันแฟบที่สุดค่ะให้แก้มล่างของเขาเนี่ยให้มันน้อยที่สุด
ตอนนี้ชัดมากๆ
คือเนี่ยเสียง ตัวยกกระชับเดียวเพราะถึงของน้องฟลุ๊คเนี่ยจะ
ทุกคนครับ
จะขออยู่เฝ้ารอไม่ยอมเปลี่ยนผัน
โอเคค่ะตอนแรกข้างมันยิ้มแล้วมันป่อง
ทุกคนครับตอนนี้มันทำลายลิฟต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเธอหน้ายกมากเรายืนดูอยู่เมื่อกี้คุณหมอปังมากคุณหมอถิงอันนี้คุณหมอถิง LC เลยคุณหมอคือย้ำแบบตรงแก้มเยอะมากแล้วคือตรงเนี้ยคือยกแบบอย่างเห็นได้ชัดคือแบบตอนยิ้มมาปกติมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรของกระเปาะแก้มใช่ไหมคะคือตอนนี้ยิ้มแล้วแบบมันแบบไม่มีแล้วอะแล้วแบบอันนี้คือจะเห็นผลหลังทำแค่ 20% นะคะต้องรออีก1 เดือน3 เดือนมันจะยิ่งเห็นผลชัดมากขึ้น 70-80% ขึ้นไปนะคะทุกคนแล้วคือแค่ตอนนี้มันยกแบบดูดิเนาะมันเอ้ย งงอ่ะคุณหมอต้องอธิบายนิดนึงแล้วว่าคุณหมอทำได้ยังไง
ก็ย้ำๆค่ะคือเราก็จะยกกระชับผิวยกกระชับกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมันด้วยค่ะ
คุณหมอแบมือหน่อยค่ะคุณหมอมีอะไรหรือเปล่าไม่ใช่แบบคุณหมอมาเล่นมายากลนะคะเวอร์มากสมคำล่ำลือจริงๆ LC ค่ะทุกคน เกี่ยวอะไรกันไม่ได้ ทุกคนคะตอนนี้ก็เช็ดยาชาเนาะเช็ดแล้วนะคะเริ่มแล้ว ตื่นเต้นมากทุกคนไม่เคยทำ Ulthera มาก่อนอ่ะเดี๋ยวฟลุ๊คจะเป็นอีกหนึ่งเสียงบอกว่าเจ็บหรือไม่เจ็บเดี๋ยวจะบอกให้ฟังค่ะ กลัว กลัว กลัว
อุ้ยอุ้ย เธอเลยนะจะสวยแล้วนิดเดียว
จะเจ็บไหมอ่ะ
พี่ก็เจ็บ
ซ้อม
มันร้อน
ๆไม่รู้อ่ะ
ที่มาแล้ว
นิ่งแสดงว่าไม่เจ็บ ยังไม่เจ็บ
นิดนึงนะคะเหมือนเย็บผ้าค่ะ
เย็บผ้าเลยเหรอ
อยากใช่ feel เย็บผ้าค่ะคนละ feel กับลายลิปเลยค่ะลายลิปไม่แปะยาชาไม่เจ็บเท่ากับ Ulthera แปะยาชา
เจ็บข้างในอะมัน
อุ้ยเป็นครั้งแรกที่เขานิ่งขนาดนี้อ่ะเขาไม่เคยนิ่งขนาดนี้เลยพี่ออย
ได้
ใครเนี่ยที่ไม่อยากดึงหน้าไม่อยากมีแผลผ่าตัดให้แนะนำมาทำเครื่อง Ulthera เขาเทียบว่าหน้าตึงเหมือนดึงหน้ามา
ได้อยู่ไหม หมอบอก
รู้สึกแบบสุด
ถึงชั้นสแมัคของจริงไหม
ถึงใจแบบลงไปในหน้าแบบสุดๆเหมือนชั้นลึกชั้นนอกทุกอย่างอยู่ข้างในอยู่สุดๆ
ตรงเวกเตอร์ตรงโหนกแก้มอีกนิดนึงค่ะคือถ้าสมมติว่ามัน
เหมือนมีใครมาทุบอะไรอยู่ข้างในอะค่ะ
ติดอยู่ในผิวหน้า
มันจีนไปหมดเลยอะ
ใจมันเต้นรัว
2 ปีซ้อนผู้นำด้านยกกระชับเนี่ยมันจะเบอร์ไหน
แล้วเบาแล้ว
หลังจากนี้สบายแล้วค่ะ
ก็
อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้
วันนี้มา LC ถึงละ
พี่เคยเราหนูทำเขาที่ยา เจ็บโอ้ยยังไงก็เจ็บจริงๆยาชาฉีดช่วยได้เยอะมากค่ะ
อ๋อถูก
แล้วก็
ใช่ปะ
เทลใหม่ ไม่พูดเนี่ย
ปกติว่าไม่นิ่ง
อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
เน้นปากเลย
คุณหมอกันคิ้วให้หนูเหรอคะ
ตาข้างขวา มันจะตก
จริง
ด้วยว่ะ เปลี่ยนหัวก่อน รู้สึกอะไรอะทุกช็อต
พูดไม่ออกเลย
โอ้โห
ย้ำๆค่ะปกติจะฉีดยาชา
ก็ไม่แบบ
คนเคี้ยวเหมือนฝรั่งเยอะ
มันจะมีเปลือกตาตรงข้างล่าง
เรียบร้อยค่ะทุกคนนี้ทำ Ulthera ครบ2ข้างเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จะบอกว่าเจ็บสุดๆแต่ว่าคือที่สุดแห่งการแบบทำนะคะบอกเลยว่าเวอร์มากๆนะคะทุกคนนี่โอ้โหแล้วมันไม่ใช่แค่การยกกระชับอย่างเดียวมันเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยใช่ไหมคะคุณหมอมันจะเห็นผลยังไงบ้างนะหมอกี่เดือนอะไรยังไงนะคะ
ก็ประมาณ2 อาทิตย์เริ่มเห็นบ้างค่ะแต่ว่าถ้าจะชัดเจนก็คือ1 เดือน
ขึ้นไปใช่ไหมคะนี่นะคะทุกคนวันนี้มาถึง SLC ของจริงละ
นี่เราก็มาหน่อยเราก็มาเนาะ ตอนที่หมอบอกนี่คิดว่า
ใช่ไหมคะ ทุกคนค่ะคุณหมอมือเบามากคุณหมอถิงนะคะทุกคนนี่ SLC ค่ะ
เต็มๆเลยใช่ไหมคะตึงๆเต็มๆ
ได้เลยคุณหมอ เอาเลยค่ะคุณหมอเอาเลย
ไม่แข็งเกินไป
เอาเลยค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวเลิกทีนะคะ รอยตรงนี้เยอะไป
เรียบร้อยใช่ไหมครับคุณหมอเรียบร้อยทั้ง Ulthera ทั้งโบท็อกแบบว่าหน้าผากหางตาขมวดคิ้วระหว่างคิ้วต่างๆหัวจะให้จัดเต็มนะคะนี่
ก็คือตัว Ulthera เองอ่ะจะเน้นแบบยกกระชับค่ะทำให้หน้าเข้ารูปค่ะช่วงโหนกแก้มของคุณฟลุ๊คก็จะดีขึ้นค่ะแล้วก็วันนี้ที่เน้นเยอะจะเป็นรอบดวงตาคุณฟลุ๊คอยากได้ยกยกคิ้วยกยกขึ้น
ได้ค่ะคุณหมอแล้วก็โบท็อกหน้าผากเนาะสำคัญเมื่อกี้เรื่องริ้วรอยนะคะนี่
ตั้งใจฉีดให้เหลือรอยประมาณ 20%
ได้ค่ะคุณหมอขอบคุณนะคะคุณหมอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทุกคนคะเรียบร้อยแล้วค่ะนี่เสร็จเรียบร้อยจาก SLC เรียบร้อยแล้วค่ะกำลังกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกันนะคะว่าคลิปนี้กูจะอยู่ถึง1 เดือนเลยเดี๋ยวมาอัปเดต2 อาทิตย์กันแล้วก็อัปเดต1 เดือนกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ดูกันเดี๋ยวแต่อย่า เพิ่งไปไหนนะคะเราดู2 อาทิตย์กับ1 เดือนก่อนบอกเลยว่าต้องปังแน่ๆนะคะวันนี้เดี๋ยวดูกันว่ารอยหน้าผากฟลุ๊คกับหน้าจะยกขึ้นไปแค่ไหนนะคะใน2 อาทิตย์กับ1 เดือนนะคะ ทุกคนคะจะบอกว่าอันเนี้ยเราทำกันมาผ่านมาแบบว่า 2-3 เดือนได้แล้วค่ะทุกคนแต่ที่ไม่ได้อัปเดตเลยเพราะว่าเหมือนอยากให้มันผลมันชัดเจนมากที่สุดนะคะทุกคนอ่ะทุกคนดูนะคะปกติฟูก็เป็นคนหน้าแบบว่ากระชับอยู่แล้วไม่ได้แล้วแต่ว่าแค่ไปทำให้มันแบบกระชับขึ้นมันตึงขึ้นเวลาแต่งหน้าจะรู้เลยเวลาเราลงฟองน้ำลงแป้งไปกับหน้าเรารู้ว่าหน้าฟูเนี่ยมันกระชับขึ้นรูขุมขนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันแบบละเอียดขึ้นค่ะทุกคนแล้วทุกคนดูความแบบดูดิ
อืม อืม
คืออะไรพวกนี้อาจจะพูดด้วยตาเปล่าอาจจะดูคนอื่นอาจจะดูด้วยไม่ชัดแต่ตัวเองเราส่องจากทุกวันเราจะรู้สึกเลยว่าแบบเห็นไหมเวลาผมพูดหน้าผมมันจะตอบขึ้นอะไรขึ้นหน้ามันจะยกขึ้นแบบคือชอบมากๆนะคะ Ulthera เนี่ยที่ฟุกทำไปประมาณ400ช็อตส่วนของมันเนี่ยมันทำเป็นลายลิปนะฮะมันจะอยู่ได้ 4-5 เดือนปะอะไรอย่างเงี้ยต้องทำย้ำทุกๆแบบว่า3เดือน4เดือนเนี่ยมันต้องทำอีกรอบนึงแล้วอย่างที่ทำมาสังเกตดูว่าช่วงแก้มอ่ะปกติจะมีแบบว่ากระเปาะแก้มตรงนี้เนอะปะมันเห็นผลชัดเจนเลยคือทำปุ๊บก็เห็นเลยนะคะทุกคนในช่วงเวลา 1-3 เดือนเนี่ยจะแบบกระชับแล้วก็ตุ้นคอลลาเจนด้วยค่ะทุกคนสังเกตดูว่าแบบช่วงหน้ามันจะดูเห็นปะมันจะมีความแบบนิดนึงเพราะมันเป็นคนหน้าอ้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟุกจะขึ้น before after ของฟุกให้ดูส่วนมันไม่รู้ว่ามันจะเห็นเปลี่ยนแปลงไหมเดี๋ยวฟุกให้ดูแต่ว่าตัวจริงหมดแล้วมันเปลี่ยนแปลงมากตั้งแต่ทำมารู้สึกว่าตรงเนี้ยช่วงกระเปาะแก้มตรงเนี้ยเนาะ
หายไปตอนเวลายิ้มมาปกติจะมี
จะมีกระเปาะแก้มก็ใครอยากแบบว่าพวกเครื่องยกกระชับอะไรต่างๆพูดว่า
ก้อนแก้ม
LC เนี่ยได้รางวัลมาไม่รู้กี่ปีซ้อนมันได้มันเยอะมากนะมัน
ตอบโจทย์ อืม
แล้วเครื่องใหม่เขาเนี่ยคือลายลิฟที่มันทำอยากให้ทุกคนลองไปทำดูค่ะมันแบบเบาสุดแล้วแต่ว่าเห็นผลเพราะมีหลายหัวมีหัวไปถึงแบบลึกเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี Ulthera Thermage นะคะ
อืม อืม
Line Lift Sigma Lift เยอะแยะเลยที่แบบเป็นตัวยกกระชับผิวหน้าใครอยากลองทำไหนไปลองทำได้เลยแต่ว่าลายลิฟเนี่ยกำลังดังนะคะทุกคนสำหรับวันนี้โฟก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่ดูจนจบนะคะใครรู้สึกว่าหน้าเรายกขึ้นยังไงอะไรยังไงบ้างก็สามารถเมนบอกกันได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้โฟก็ต้องลาก่อนนะคะบ๊ายบายใครอยากดูคลิปอะไรที่แบบพากันไปทำสวยทำหล่อก็เมนบอกได้นะคะ